สวัสดีครับ FC โพแก้วอะคาเดมี่ครับวันนี้โค้ชชาติก็ มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแนะนำตัวนะครับให้แฟนเพจนะครับโพแก้วอะคาเดมี่ของเรานะครับวันนี้โค้ชชาตินะครับก็มีหน้าที่เป็นผู้หัวหน้าผู้ฝึกสอนในอะคาเดมี่แห่งนี้นะครับซึ่งแต่ก่อนเราก็เป็นสวภา เดิมนะครับแต่คราวนี้เราเปลี่ยนเป็น โพแก้วอะคาเดมี่แล้วนะครับฉะนั้นก็ ฝากติดตามนะครับ ผลงานนะครับในอะคาเดมี่เล็กๆแห่งหนึ่งแต่ว่าก็เราก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับเราจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการแปบอลทักษะขั้นพื้นฐานนะครับให้อย่างแม่นยำส่งแม่นยำนะครับก็ นี่ถือว่าเป็นจุดที่เราจะ ต้องเน้นให้มากนะครับเพราะการที่จะทำอะไรก็ตามถ้าเราแปบอลไม่แม่นไม่แม่นยำนะครับมันก็จะไปทำกิจกรรมต่างๆทักษะต่างๆนั้นลำบากมากฉะนั้นในวันนี้นะครับโค้ชชาติก็ขอแนะนำนะครับถ้า ท่านผู้ปกครองหรือลูกๆท่านใดที่มีความสนใจนะครับในเกี่ยวกับอะคาเดมี่โพแก้วของเราที่จะทำการฝึกซ้อมนะครับเราก็จะฝึกซ้อมเด็กตั้งแต่ 5 ขวบนะครับไปจนถึง 12 ขวบนะครับซึ่งเวลาเรียนนะครับเราเรียน 5 วันด้วยกันนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเรียนตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 18 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนวัน จันทร์พุธศุกร์เราจะเรียน 17 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกานะครับก็ถ้า ท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับซึ่งก็มีทีมงานที่มีคุณภาพนะครับมาคอยฝึกสอนลูกๆนะครับในขั้นพื้นฐานเราย้ำอีกทีนะครับที่นี่เราเน้นในเรื่องระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การอยู่ร่วมกันนะครับความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับตลอดถึงในช่วงนี้เราจะเน้นมากในเรื่องการแปบอลนะครับแปบอลแล้วก็การส่งบอลให้แม่นยำให้ได้นะครับก่อนที่เราจะไปทักษะต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแฟนเพจทางด้านอะคาเดมี่โพแก้วของเรานะครับที่ติดตามอยู่ตลอดนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นทางการครับที่โค้ชชาติขอแนะนำตัว ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะได้นำทีมงานได้มาพบปะกับแฟนเพจของอะคาเดมี่ของเราครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ ให้ความไว้วางใจและขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยในช่วงนี้ที่ ให้ความไว้วางใจทางศูนย์ฝึกเราได้ฝึกให้กับลูกๆนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามเพจต่อไปนะครับกับโค้ชชาติได้เลยนะครับสวัสดีครับ